วันพีซตอนที่ 1056 การเดินเรือครั้งใหม่ของหมวกฟางลูฟี่ บทเริ่มมาที่งานเลี้ยงที่ได้จบลง ชิโนบุและไลโซกำลังนอนอยู่บนเตียงจากการโดนดูดสารอาหาร พวกปอกดาบแดงยอมรับว่าสิ่งที่เรียวคุกิวพูด ว่าไคโดนั้นเป็นตัวยับยั้งและปกป้องไม่ให้ศัตรูคนนอก ไม่กล้าเข้ามาในวาโนะคุนิ แล้วคิเนมอนก็ขอโทษเพราะเขาไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุตัวคิเนมอนนั้นอยู่กับภรรยาที่แคว้นคุริ และเนโกะก็บอกว่านายไม่ต้องกังวลคิเนมอนเพราะความเสียหายที่เกิดขึ้นมันน้อยมากไม่ได้ร้ายแรงอะไรต้องขอบคุณความพยายามของโมโมสุเกะแล้วเนโกะก็ถามอาการของซึรุจากคิเนมอนคิเนมอนก็บอกว่าแผลไฟไหม้ของเธอนั้นรุนแรงมากแต่ไม่ได้เป็นอันตรายถึงชีวิตในขณะเดียวกันซึรุกำลังพูดคุยกับ โอโซโซว่าหากคิเนมอนจะกลับไปที่เมืองหลวงเธอก็จะขอติดตามไปด้วยเพราะเธออยากอยู่กับคิเนมอนฉากก็ได้ตัดมาที่คิเนมอนกำลังหน้าแดงขณะพูดถึงซึรุว่าเธอยังคงสวยเหมือนเดิมอินุก็พูดแซวว่ามันก็จะหวานเกินไปนะ แม้แต่ฉันเป็นสุนัขฉันก็ยังเขินตามแล้วเนโกะก็หัวเราะคิคุคิดว่าน่ารักดีไลโซก็บอกว่าเขาเองก็อยากเป็นที่นิยมของสาวๆเหมือนกันแล้วฉากก็ตัดมาที่แครอทถูกเนโกะและอินุเรียกไปคุยอินุบอกว่าฉันจะให้แครอทเป็นราชาของเผ่ามิงในตอนแรกนั้นแครอทก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนักก็ตอบลอยๆไปว่าได้จนกระทั่งการพูดจบลงเธอจึงเริ่มรู้สึกตัวและปฏิเสธไปว่า ตัวเองไม่สามารถที่จะทำได้ดี เลยขอปฏิเสธที่จะเป็นราชาของเผ่ามิง เนโกะและอินุก็บอกว่าพวกเขาจะอยู่ที่วาโนะในฐานะองครักษ์เพื่อปกป้องโมโมโนะสุเกะ แล้วก็พูดว่าแครอทเองก็เก่งขึ้นมากและเธอต้องทำได้อย่างแน่นอนในฐานะผู้นำเดยุคคนต่อไป ทั้งชิชิเลียนและวาด้าต่างก็สนับสนุนเธอและบอกว่าเธอได้รับมรดกจากเปโด การพูดก็ได้จบลงที่เนโกะบอกว่า ฉันจะฝากอนาคตของเกาะโซไว้ที่แครอทนะ และภาพก็ตัดมาที่โมโมะ ฮิโยริและซุกี้ยากินะครับและซุกี้ยากิก็เปิดเผยว่าเขาคือปู่ของโมโมโนะสุเกะและก็พูดขอโทษกับขอบคุณ กับโมโนโนะสุเกะแล้วก็ทั้ง3คนก็ได้กอดกันและร้องไห้อย่างมีความสุขโมโมะก็รู้สึกดีใจมากที่รู้ว่ายังมีสายเลือดเดียวกันและยังมีชีวิตอยู่แล้วคาวามัสึก็บอกว่าเขารู้สึกตั้งแต่แรกแล้วว่าซุกี้ยากิไม่ใช่ช่างตีดาบธรรมดาถึงจะใส่หน้ากากอยู่ก็ตามขณะที่คิเนมอนกำลังคิด และก็จะได้เห็นสีหน้าที่ตกใจเมื่อรู้ว่าเทนงูคือซุกี้ยากินะครับ และซุกี้ยากิต้องการที่จะบอกบางอย่างกับพวกเขา แต่อย่างไรก็ตามเขาต้องการที่จะเกษียณอายุ และต้องการอยู่อย่างสงบ ไม่ต้องการให้ประชาชนรู้ตัวตนที่แท้จริงของเขา และภาพก็ตัดมาที่แฟรงกี้แปลกใจที่ภูตันยังมีจริงและอยู่ในวาโนะคุนิ ลูฟี่ก็พูดว่าฉันจำได้ว่าแฟรงกี้เผาพิมพ์เขียวของภูตันทิ้งไปแล้วนี่ โรบินก็พูดว่าใช่อาวุธโบราณที่มีชื่อของเทพเจ้าอยู่ และโรบินก็ถามลูฟี่ว่าอยากได้ภูตันไหม และลูฟี่ก็ตอบว่าฉันไม่ต้องการมัน และโรบินก็พูดต่ออีกว่า แต่ทำไมโอเด้งถึงอยากจะปล่อยมันออกมาล่ะ ขณะที่พวกเขากำลังพูดถึงอาวุธ ชิโนบุในร่างสวยผอมเพรียวก็ปรากฏตัวพร้อมกับทามะในชุดนินจา และถามว่าพวกเขากำลังพูดถึงผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่หรืออาวุธอยู่หรือเปล่า ทามะก็ทำท่าแบบนินจาบอกลูฟี่ว่า ตอนนี้เธอเป็นลูกศิษย์ของชิโนบุแล้ว แล้วทามะก็ขอให้ลูฟี่รับเธอเป็นพวกพ้องในครั้งต่อไปที่ได้พบกัน และเมื่อเธอแข็งแกร่งขึ้น แล้วนามิก็วิ่งไปกอดและบอกว่าเธอน่ารักมากเลย ลูฟี่ก็พูดว่ายอมรับได้ เมื่อเธอใช้คาถานินจาได้เก่งขึ้น ฉันจะรับเธอมาเป็นพวก คาริบูก็กำลังแอบฟังและได้ยินเรื่องราวทั้งหมดของภูตันด้วย ครั้งที่แล้วก็ โพไซดอนนี่มาภูตันอีกเหรอ คาริบูพูดขึ้นมานะครับ ฉันต้องไปบอกเขาคนนั้นให้ได้ เขาคนนั้นผมก็ไม่ทราบนะครับว่าใคร แล้วเวลาก็ผ่านไปประมาณ 2-3 วันนะครับ ทุกอย่างในเมืองหลวงผู้คนมีความสุข โมโมะมองดูเมืองในฐานะโชกุนผู้ยิ่งใหญ่ มองดูเด็กคุยกันอย่างสนุก โมโมะเปิดประตู เข้ามาในห้องและคิดว่า จะให้โซโลสอนวิชาดาบให้เขาบ้าง แต่ไม่มีใครอยู่ในห้องแล้ว โมโมะเจอกับฮิโยริที่กำลังเล่นซามิเซนกับ โตกะ จึงได้ถามว่าพวกลูฟี่ไปไหน แต่ฮิโยริบอกว่าพวกลูฟี่ได้ออกไปแล้วหลังจากที่ได้ทักทายกับทุกคน แล้วโมโมะก็ได้ยินแบบนั้นตกใจที่พวกลูฟี่กำลังจะไปแบบไม่ลา ส่วนคิเนมอนก็พูดแบบเดียวกัน คือลูฟี่นั้นไปพูดลากับพวกปอกดาบแดงนะครับ แต่ไม่ได้ลาคิเนมอนกับโมโมะนะครับ แล้วภาพก็ตัดมาที่ลูฟี่คิดรออยู่ที่ท่าเรือ โทคาเงะ ลูฟี่เถียงกับรอเรื่องวันออกเรือรอบอกลูฟี่ว่า พวกเขาจะออกเรือวันนี้แต่ลูฟี่แย้งบอกว่าไม่ได้ เพราะตนเองก็ตัดสินใจจะออกวันนี้ คิดจึงบอกความเห็นว่างั้นจะต้องมาเลือกเส้นทางที่แตกต่างกัน ต่างจากล็อกโพสต์ซึ่งมี3เส้นทางตะวันออกเฉียงเหนือตะวันออก และตะวันออกเฉียงใต้ คิดลูฟี่เลือกเส้นทางตะวันออก ส่วนรอเลือกตะวันออกเฉียงเหนือ ลูฟี่กับคิดเลือกเส้นทางตรงกลาง เพราะคิดว่าจะเป็นคนที่ก้าวหน้าที่สุด แต่ในความเป็นจริงแล้วทางที่รอเลือกคือทางที่ดีที่สุดนะครับ แล้วรอก็เยาะเย้ยทั้งคิดและลูฟี่ เมื่อลูฟี่และคิดเลือกทางที่ต่างกัน ทั้งคู่เสี่ยงดวงว่าใครจะได้ไปตะวันตกกันแน่ คิดเป็นฝ่ายชนะในการเสี่ยงดวงนั้น ลูฟี่เยาะเย้ยคิดและคิดว่าจะแพ้ในการเสี่ยงดวง แต่เขาคือสี่จักรพรรดิคิดดูจะโมโหเล็กน้อยแต่ก็พูดต่อว่าสี่จักรพรรดิคนนี้ว่าคนเดียวที่เขารับไม่ได้คือบาร์กี้แล้วในข่าวหนังสือพิมพ์มีหน้าบาร์กี้คอกโคไดมีฮอกและโลโก้ของคอสกิล ลูฟี่แปลกใจที่เห็นแบบนั้นแล้วก็พูดขึ้นว่าทำไมพวกนี้ดูเหมือนเป็นลูกน้องของเจ้าบาร์กี้เลยล่ะโซโลมองมาที่หนังสือพิมพ์และพูดว่าเขาไม่เชื่อโดยเฉพาะมีฮอกจะเป็นลูกน้องบาร์กี้ได้ยังไงลอก็บอกว่าถ้าบาร์กี้สามารถทำให้สองคนนั้นเชื่อฟังได้แล้วมาอยู่ด้วยกันได้ก็สมควรที่จะเรียกบาร์กี้ว่าจักรพรรดิ ลูฟี่ก็พูดว่าไม่มีทางหรอกบาร์กี้หมอนั่นมันคนงี่เง่าแล้วคิดก็ให้ข้อมูลในข่าวว่าคอสกิลมีการตั้งค่าหัวของเหล่าทหารเรือด้วยแล้วตอนนี้กองทัพเรือก็ต้องกลัว เพราะแม้แต่พลเรือนก็สามารถฆ่าพวกเขาได้แล้วลอก็พูดขึ้นอีกว่าให้ตัวคัดลอกของโรดโพนิกีฟกับคิดแล้วลอก็ให้ตัวคัดลอกของโรดโพนิกีฟกับคิดและบอกว่าคิดเองก็มีสิทธิ์ได้เช่นกัน และคิลเลอร์ก็พูดว่าหลังจากนี้ไปจะเป็นการแข่งขันเพื่อช่วงชิงวันพีซที่ดุเดือดยิ่งขึ้น แล้วคิดก็บอกว่า ตอนนี้จุดหมายของเราคือหาชายที่มีแผลเป็นไฟไหม้ให้เจอ แล้วลูฟี่ก็พูดต่อนะครับก็อยากรู้เรื่องนี้เช่นเดียวกันสำหรับโรบินและลอแสดงว่าท่าทางน่าจะสนใจมากแล้วลูฟี่เองนะครับก็ได้แต่สงสัยแต่ก็ไม่รู้อะไรเลยลูฟี่เขาคงไม่รู้อะไรมากหรอกครับ <laughs> ก่อนจบโมโมะตะโกนเรียกยามาโตะให้ออกมาแต่ยามาโตะอยู่บนหลังคาและตะโกนบอกโมโมะว่า ฉันได้เวลาที่จะไปกับพวกลูฟี่แล้ว และถึงเวลาที่จะใช้ชีวิตเช่นโคสกิโอเด้ง จบนะครับ โดยอาทิตย์หน้าจำงดนะครับเพื่อให้ชาววันพีซไปดูแฟมเรสที่จะฉายในญี่ปุ่นในพวกนี้นะครับ ส่วนของไทยนั้น เข้าฉายวันที่ 25 สิงหาคม 2565 เพื่อนๆไปรับชมกันได้เลยนะครับ
ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ